รถใหม่ไมล์น้อยน็อตไม่ขยับ รถใช้งานไม่ถึงปีนะครับผมกับเจ้า Toyota Yaris Cross 2020 ครับ สวัสดีครับ Trusty Auto Trade นะครับพบกันอีกแล้วนะครับผมเอก Trusty นะครับชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้ผมเอารถดีๆมานำเสนอทุกคนอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับผมปี 2020 เราเสนอราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างได้เลยนะครับผมตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับสำหรับเจ้ายาริสตัวนี้นะครับผมต้องแจ้งนิดนึงว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่ทางโตโยต้าเนี่ยเขาออกแบบมา โดยการนำยาริสตัวปกติอีโคคาร์ของเราเนี่ยครับมาใส่ชุดแต่งเพิ่มความหล่อเหลาเข้าไปนะครับ มาดูด้านหน้ากันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับของ Yaris Cross ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมหลอดเป็นหลอด LED นะครับเพิ่มความสว่างตามขับขี่ตอนค่ำคืนนะครับผมพร้อม ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Daytime Running Light นะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับจากโรงงานเลย เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ส่วนที่แตกต่างชัดๆเลยนะครับในส่วนของชุดแต่ง Aero Part รอบคันนะครับ เพิ่มความดุดันของตัวรถนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับเจ้ายาริส Cross มีแนวความคิดในการออกแบบรถเป็นแนว crossover ดังนั้นจะต้องมีความสูงของตัวรถที่เพิ่มจากเดิมนะครับส่วนสูงของตัวนี้ถูกปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 30 มิลลิเมตรนะครับพร้อมล้ออัลลอยแสดงสัญลักษณ์คำว่า cross นะครับบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขา ด้านบนนะครับถูกตกแต่งด้วยกระจกมองข้างซึ่งเป็นสีดำเพิ่มความดุดันและ wrap สติกเกอร์สีดำหลังคาตัวนี้ทำจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับผมเพิ่มความดุดันทำให้รถตัวนี้ดูมีอะไรที่พิเศษจากยาริสธรรมดานะครับ สภาพสีโดยรวมนะของรถคันนี้บอกได้เลยว่าสมบูรณ์มาก รถปี 2020 อ่ะใช้งานเต็มที่อ่ะปีนึงกลมๆเลย หลายคนสงสัยนะจริงๆคือเพื่อนผมก็สงสัยที่ เคยมาซื้อรถกับผมนะสงสัยว่าทำไมรถปีเดียวเขาเอามาขายกันแต่เนี้ยผมรู้เหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงมาขาย คือเจ้าของรถคันนี้นะครับเพิ่งมีลูกเล็กซึ่งรถไซส์นี้ไม่เหมาะกับการใส่คาร์ซีทสักเท่าไหร่เขาเลยต้องขยับไซส์ครับเพื่อความสบายของลูกเขาดังนั้นเขาถึงมาขายเรารถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพใหม่เหมือนออกห้างเลยเดี๋ยวเรามาดูความใหม่ของเขานะครับในห้องเครื่องกัน ดูแต่ละจุดได้เลยนะครับเริ่มจากตัวน็อตฝากระโปรงได้เลยครับ ทั้งฝั่งซ้ายและขวาไม่มีการขันของตัวฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมๆรวมถึงแก้มด้านข้าง เบ้าโช้ค ทุกอย่างครับยังกลมยังเหลี่ยมยังคมทุกอย่างครับไม่มีการขยับชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้ใหม่มากสมบูรณ์มากครับ มาดูในส่วนของด้านข้างของเจ้ายาริสคันนี้นะครับ ผมต้องโชว์ก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีในส่วนของตัวกุญแจเป็นแบบ keyless ดังนั้นกุญแจ keyless มาพร้อมอะไรครับ ระบบ Smart Entry แล้วก็ระบบ Push Start ภายในนะครับ วิธีใช้ง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มครับ ก็เป็นการเปิดล็อกแล้วครับ ง่ายดายเลย ถัดมาครับเรื่อยๆเลยในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่นิดนึง ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเขาเลย ในส่วนของครีบช่วยจัดระเบียบอากาศทำให้การทรงตัวของรถดีขึ้น และช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้โตโยต้าเขาใช้ศัพท์เรียกว่าฟิน ฟินครับใช้โตโยต้าแล้วจะฟิน มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ว่าเก็บสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ ทำงานควบคู่กับจอแสดงผลขนาด 6.7 นิ้วภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันด้วยนะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะจุสัมภาระได้มากเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว บังสัมภาระเพื่อป้องกันในกรณีมีของมีค่าต่างๆครับ คนจากภายนอกไม่สามารถมองเห็นลงมาได้ เบาะนะครับ สามารถพับได้นะครับในลักษณะ 60-40 นะครับผม สำหรับภายในเจ้ายาริสคันนี้นะครับ เข้ามาสัมผัสแรกเลยนี่สัมผัสถึงความใหม่เลยใหม่มาก ใหม่เหมือนรถมือหนึ่งอ่ะมดไม่แดงเลยอ่ะคันนี้บอกได้เลยสติกเกอร์หลาย ๆ จุดนะครับ ยังคงอยู่เลยนะครับ บ่งบอกถึงความใหม่มาก อ่ะพูดถึงความใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในดีกว่าที่มันมีอะไรน่าใช้บ้าง เริ่มจากด้านขวานะครับ จะมีในส่วนของระบบเปิดปิดในส่วนของ Engine Start Stop นะครับ ช่วยเรื่องความประหยัดนะ ถัดมาที่ในส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นแบบมัลติฟังชันนะครับ ลูกเล่นไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นปรับในส่วนของตัวเครื่องเสียง แล้วก็โหมดต่างๆ บนหน้าจอแสดงผลนะครับ บนเรือนไมล์ ถัดมาในส่วนของตรงกลางนะครับ อันนี้จะเพิ่มความโดดเด่นนะครับ ในการตกแต่งด้วยคอนโซลนะครับ เป็นสี Piano Black นะครับ เพิ่มความดุดันและสวยงามครับสำหรับตัวรถ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับ อันนี้ผมตินิดนึงว่า โตโยต้ากักไปนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือยังไม่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะครับ แต่ว่า ความคมชัดของภาพก็ถือว่าใช้ได้ครับ ในส่วนของเกียร์นะครับผมเกียร์จะเป็นแบบ CVT นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโหมด S เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ครับ แล้วก็เป็นสีนะครับ เล่นสีในส่วนของตัว Piano Black มาถึงในส่วนของตัวด้านล่างนี้เลยนะครับ เพิ่มความสวยงามครับสำหรับภายในรถตัวนี้ ด้านบนครับถัดมา อันนี้ที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกด้านหน้าด้วยทำงานควบคู่กับกล้องบันทึกด้านหลัง เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้เป็นของแท้จากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ตัวนี้ได้ไปคุ้มเลยสำหรับสภาพเบาะหรืออะไรต่างๆนะครับ ยังคงความแน่น ไม่มีริ้วรอยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ใหม่มากใหม่จริงเหมือนรถป้ายแดงเลยสภาพคันนี้นะครับ ภายในเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าดูว่า คันนี้ มีความเร้าใจในการขับขี่มากน้อยแค่ไหน ไปกันครับ สำหรับ feeling ในการขับเจ้ายาริสครอสคันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเปรียบเทียบกับยาริสตัวธรรมดานะ มีการปรับปรุงเรื่องช่วงล่างมาแน่นอนคันนี้ เนื่องจากช่วงล่างเนี่ยมีความเกาะถนนมากขึ้น handling ในการควบคุมพวงมาลัยนี่ค่อนข้างจะคม ผมว่าคมกว่ายาริสปกตินะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ช่วงล่าง มีความแน่นหนึบ ไม่ถึงนุ่มนวลนะ ถ้าเป็นยาริสตัวปกตินะครับ ที่ไม่ใช่ยาริสครอสนะ เขาจะมีความนุ่มนวลของเขา แต่ตัวเนี้ยมีความแน่นหนึบ ขับดีครับ การทรงตัวดีเกาะถนนดีมากครับ อัตราเร่ง ผมบอกได้เลยว่าไม่ขี้เหร่ครับสำหรับรถอีโคคาร์เครื่อง1,200นะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Auto Start Stop ให้ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นไปอีก และที่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเข้ามาสัมผัสรถยาริสคันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ไม่แตกต่างกับรถใหม่ในห้าง อารมณ์นั้นเลย แน่นๆหนึบๆไม่มีเสียงเงียบๆภายในทุกอย่างกริบผมบอกได้เลยซื้อคันนี้ไปคุ้มแน่ๆประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่ง สำหรับเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับ ปี 2020 คันนี้ทาง Trusty Auto Trade นะครับ เสนอราคา 519,000 บาท ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับผม ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นออกรถ0 บาททันทีนะครับผม พร้อมรับโปรโมชั่นดีๆของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเคลือบแก้วพ่นกันสนิม บัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์กับทางเรานะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ยังมีประกันในส่วนของศูนย์โตโยต้าให้ด้วยนะครับ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีที่ Trusty Auto Trade เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ